ประเทศสิงคโปร์ ที่ตั้งและอาณาเขต สิงคโปร์มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐสิงคโปร์ และเป็นประเทศที่เป็นเกาะขนาดเล็กที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อยู่เหนือเส้นศูนย์สูตร หนึ่ง องศา หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร ดินแดนของประเทศประกอบด้วยเกาะหลักรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ซึ่งมักเรียกว่าเกาะสิงคโปร์ในภาษาอังกฤษ มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบสี่จุดสอง ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อย คน สังคมและวัฒนธรรม ประเทศสิงคโปร์ประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ จีน เจ็ดสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มลายู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อินเดีย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆ อีก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยประชากรของสิงคโปร์นับถือศาสนาดังนี้ พุทธ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่มีศาสนา ยี่สิบจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ คริสต์ สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อาหารประจำชาติคือ ลักซา ประเทศสิงคโปร์ไม่มีชุดประจำชาติ ดอกไม้ประจำชาติ คือ ดอกกล้วยไม้แวนด้า สัตว์ประจำชาติคือ สิงโต ภาษาที่ใช้พูดมีสี่ภาษา ได้แก่ อังกฤษ จีน ทมิฬ และมลายู
เศรษฐกิจ ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจแบบเปิด Open Economy ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก และได้รับการประเมินให้อยู่ในระดับ ทริปเปิลเอ โดยเศรษฐกิจของสิงคโปร์พึ่งพาภาคบริการโดยเฉพาะธุรกิจค้าปลีกค้าส่งเป็นหลัก เนื่องจากเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่และมีความสำคัญที่สุดในภูมิภาค ทรัพยากรสำคัญคือ ทรัพยากรมนุษย์ เทคโนโลยี สินค้านำเข้า คือ เครื่องจักรกล ชิ้นส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้า น้ำมันดิบ เคมีภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์อาหาร ตลาดส่งนำเข้า คือ จีน มาเลเซีย สหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซาอุดีอาระเบีย อินเดีย ไทย สินค้าส่งออก คือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องมือคอมพิวเตอร์ เชื้อเพลิงต่างๆ รวมถึงน้ำมัน อัญมณี เคมีภัณฑ์ พลาสติก และชิ้นส่วนพลาสติก ตลาดส่งออกที่สำคัญ คือ จีน ฮ่องกง มาเลเซีย อินโดนีเซีย สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย เกาหลีใต้ อินเดีย การเมืองการปกครอง ประเทศสิงคโปร์ปกครองด้วยระบอบสาธารณรัฐแบบรัฐสภา มีสภาเดียว และมีประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐ วาระหกปี และนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาล หัวหน้าฝ่ายบริหาร วาระห้าปี สิงคโปร์มีเสถียรภาพและความต่อเนื่องทางการเมืองมาโดยตลอดนับตั้งแต่แยกตัวออกจากมาเลเซียเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด
นโยบายต่างประเทศ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นายลีเซียนลุง ได้กล่าวแถลงต่อประชาชนในโอกาสวันชาติสิงคโปร์
โดยระบุถึงทิศทางในการพัฒนาประเทศและการดำเนินนโยบายต่างประเทศ ในด้านการต่างประเทศนั้น สิงคโปร์จะให้ความสำคัญในการส่งเสริมความสัมพันธ์กับประเทศสมาชิกอาเซียน โดยเฉพาะมาเลเซียและอินโดนีเซีย รวมทั้งกับประเทศมหาอำนาจสำคัญๆ ได้แก่ สหรัฐอเมริกา จีน ญี่ปุ่น อินเดีย สหภาพยุโรป และออสเตรเลีย นอกจากนั้นยังให้ความสำคัญกับการรวมตัวทางเศรษฐกิจของอาเซียน และการแก้ไขเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก สำหรับด้านสังคมจะให้ความสำคัญกับการขยายโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชน การดูแลคนชราและผู้ที่มีรายได้ต่ำ รวมทั้งการส่งเสริมให้สิงคโปร์มีลักษณะของเมืองที่มีความเป็นสากลมากขึ้น